บรรยากาศแฟนบอลนะครับก่อนเกมอุ่นเครื่องนะครับของทีมสวาทแคท นครราชสีมา มาสด้า เอฟซี นะครับ ที่ก็เข้าสู่ช่วงเตรียมทีมนะครับลงแข่งขันในศึกฟุตบอล ไทยลีกนะฮะในลีกสูงสุดฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะครับ ก็ ตอนนี้นะฮะ อยู่ในช่วงของการวอร์มอัพนะครับ เกมนัดนี้เป็นนัดที่ 3 นะครับของทางสวาทแคทนะครับในการอุ่นเครื่องนะครับหลังจากนัดแรกเนี่ยพวกเขาอุ่นเอาชนะ ทีมวิทยาลัยนครราชสีมา มาได้ 5-0 นะครับโดยเกมนั้นมี นักเตะไทยพร้อมด้วยนักเตะต่างชาติ 2 คนลงสนามนะครับ ส่วนในนัดที่ 2 นะฮะก็อุ่นเครื่องชนะมราชภัฏ นครราชสีมานะครับ 4-2 นะครับซึ่งนัดที่2เนี่ยทางโค้ชละอิสระศรีทโลนะครับ ไม่ได้มีการส่งผู้เล่นนักเตะต่างชาติลงเล่นแต่อย่างใดนะครับ ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้มาเกาะติดถึงขอบสนามเลยนะครับ ที่สนาม 80 พรรษา เฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นรังเหย้านะครับของทางสวาทแคทนะฮะ ตอนนี้นักเตะก็ กำลังทยอยเดินลง ออกจากสนามแล้วนะครับ ซึ่งก็การคิกออฟเนี่ยจะเริ่มขึ้นของเวลา 17 นาฬิกานะครับตามโปรแกรมที่ออกมานะครับ ก็มาดูว่า ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับของทีมสวาทแคท ในการเจอกับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะฮะลำดวนเพลิงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟอร์ม เป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มดีนะครับสำหรับ ทางศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งในปีนี้พวกเขาก็มีราศีสลายยูไนเต็ดด้วยนะครับ เป็นทีม จากศรีสะเกษเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนโคราชก็มีทีมโคราชซิตี้วันเดอร์แคทนะครับซึ่งก็เปลี่ยนทีมมาจากแบ็คแคท FC นะครับเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโคราชซิตี้วันเดอร์แคทนะฮะแฟนบอลโคราชก็ติดตามเชียร์ได้ทั้งสวาทแคทแล้วก็โคราชซิตี้วันเดอร์แคทนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะ ช่องทาง YouTube ของฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ด้วยนะครับ ซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวของ เกมคู่นี้นะฮะก็จะอัปเดตผ่านช่องทาง YouTube รวมถึงบทสัมภาษณ์นะครับ ของทางโค้ชละอิสระซิโลแล้วก็โค้ชของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ แฟนบอลก็ถือว่ามากันเยอะครับมีสอบถามกันมาอย่างต่อเนื่องว่าเข้าชมฟรีหรือเปล่านะครับ เปิดเข้าชมฟรีนะครับสำหรับ การอุ่นเครื่องของโคราชในช่วง เตรียมทีมสู้ศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามเกมกันครับ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆจะ นำมาอัปเดตและนำเสนอผ่านช่องทางแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้แล้วก็ช่อง YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับ